ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับ ช่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผม มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดคูบาบ้านโนนเนาะครับเนาะ มาติดตามเบิ่งเลขติดเพิ่นเนาะครับ เลขติดเพิ่นก็เข้ามาตลอดเนาะครับเนาะ เข้าเบิดปีว่าซั่นเถาะ เอาเป็นว่าไปฟังนำกันเนาะครับเนาะ สกาวเดือนกำลังถามปู่อยู่เนาะครับผม ไปฟังนำกันเลยเนาะครับผม
แม่
990 ตัวหนึ่ง
แม่ 990 มันสิมาตัวนั้น
สูตรเองเนาะเนาะ
แต่ว่า 8 ครูบาว่าครูบาตัดทิ้ง 8 งวดนี้
แม่นบ่
แม่น
มันก็เลขดังนี่เลยค่ะ ดังนี่ ตัวท่านได้มาใส่อยู่ เอาเลขติดปู่ก่อนนี่ล่ะ แม่นสุดแล้ว
นี่ 890 มันมาทางหน้าหลายงวดแล้วนี่ บาดนี้ตัดออกเลย 8
แม่นบ่ค่ะ
แม่น มันสิเหลือแต่ 9 กับ 0 เลขสูตร 1 กับสูตร 2 นี่มัน สูตร 1 นี่ตรงกันเป๊ะเลยได้นี่
ค่ะ
ตัวนี้ก็ 890 คือกัน
ค่ะ
วันนี้สูตรที่ 2 นี้ 567
ค่ะ
เลข 567
สูตร 2 บอก
แม่น สูตร 1 กับสูตร 2 นี่มันตรงกับเลขติดนี่ สูตร 1
ค่ะ
วันนี้สูตร 2 นี่มันสิได้ 567 ตัด 6 ออก
ตัด 6 ออก
แม่น สูตรนี้ก็ตัด 8 ออก
ตัดออกติปู่
แม่น
ตัดออกเลย
ตัด 8 ออก
สูตร 2 อันนี้สูตร 1 แล้ว
บ่ อันนี้เลขติด
อันนี้เลขติด
เออ เอาอันเลขติดใหม่ก็ได้นี่ เลขติดนี่ แต่ว่ามันก็ตัวเดียวกันหั่นละว่า ทั้งติดทั้งนั้นก็ได้ดอก มันตัวเดียวกัน
โอ้ ค่ะ
นี่ 890 นี่นะ ตัวนี้ก็ 890 นี่
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้มันบ่พลาดจักเทื่อนี่ ตัวนี้
890 นี่ติปู่
แม่น อันสูตร 890 นี่มันที่ว่า ที่มันมาตลอดนะ
ค่ะ
ติด วันนี้เราก็มาเอา 567
567
เออ ตัด 6 ออก
ตัด 6 ออก
มันก็สิเหลือ 5 เหลือ 5 กับ 7
ค่ะ ประกบคู่บ่คือจังได๋ครับปู่
บัดนี้เอา 1 มาแทน 6
เอา 1 ใส่นี่
แม่น 1 แทน 6
โอ้ ค่ะ
บัดนี้เราจับใส่สองตัวนี้เลยบาดนี้ เลข
จับใส่สองตัวเลย
แม่น ใส่ 9 กับ 0 นะ
เอา
เอา
หนึ่ง หนึ่งนี่บ่
แม่น91
เอา91มันบ่ค่ะ
แม่น 91 95
91 95 97
97
97
วันนี้ก็01 โอ้01บ่เอาก็ได้เอา05ไปเลย
01งามอยู่เด้ มันก็มีอยู่ไหม
มันบ่งามปานใด
ค่ะ
มาดีกา
0
97 07
07
01บ่ค่อยออกแค่นั้นแหละ
01ลองอะไรก็ได้ตัวปูเนาะมันจึงสิครบสูตรเอ๊ะ นะฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นวิ่งนี่ครูบาว่า
เขาวิ่งในเด่นในปู
ก็แม่นครูบาวิ่งนี่คือให้วิ่งสูงได้
วิ่งศูนย์ดิค่ะ
แม่น
วิ่งศูนย์
แต่ว่า9กับ0นี่มันสิมาตัวใดแต่ว่ามันมาแน่ๆอยู่แล้วนี่ตัวนึงเนาะ
โอ้9กับ0ดิ
แม่น แต่ให้
อีกบ่ว่านี่ไปไหนบุ ติดเป็นศูนย์เป็นเลขดับประจำวัดว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่
แต่ว่าก็บ่แน่เด้
แต่มันเป็นเลขเด่นของครูบาเลยเด้
แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ลองนั่นล่ะ งวดเมื่อกี้เห็นบอกก็เจ้ามานํปูหลายๆว่าแต่สามเห็นบอกว่ามีให้มาสามเด้ต่อมามาสามเบิดหนูว่าสามบ่มีหนูว่าหนูบ่มา สามเป็นหลักแสนพร้อม งวดนี้เก้าก็เป็นหลักแสนอีกเด้ เก้าอะไร918ไหมครับ
981
981นั่นตัดมันออกโหลดนวล
กับการออกมันก็สิได้แต่ศูนย์
เหลือแต่ศูนย์เด่นศูนย์ไปโหลดเมื่อวานน่ะ
คันศูนย์มันก็สิได้แต่07ตัวเดียว กับ05 01ครูบาว่ามันบ่มีเดี๋ยวนี้
หนูซื้อไว้แล้ว
บ่
เลขกันในหลวงเพิ่น10แหม มันวันเกิดเพิ่นนำเด้
เออ
มันสิดังนี่มันสิอัดเด้ปูเลขตัวนี้ เมื่อวานน่ะ โอ้อัด4มาเลยว่าครับท่าน นะฮะ ตัวคัน07นี่มีเปอร์เซ็นต์นี่7กับ07นี่หนูว่า สิมาอีกจ้ะว่า
แต่ว่ามันตัดขนาด
ตัวใดอยู่เด้ปู
ศูนย์
เอาใส่ศูนย์นั่นหนูว่าศูนย์มีมันเด่นบ่ปานนี้ปู
ถ้าศูนย์ถ้ามัน
01 02บ่
ส่วนมากครับ <coughs> สูตรที่คันมันมาโซนกับตัวใดเนี่ยมันสินั่นตัวนึงเลยได้นี่
07 แม่นบ่ค่ะ
นี่ อันนี้มันก็ติดศูนย์นี่นะ
ค่ะ
สูตรนี้ก็ติดศูนย์นี่
ค่ะ
คิดว่าศูนย์อยู่เดี๋ยวนี้
ศูนย์อยู่
แม่น
วง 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 วงบ่
ฮะ
วงบ่ ปู่วงบ่
ถ้าครูบามักนี่มันสิมีแต่
07 ตัวเนาะ
07 กับ 05
ตามมันหนีเฮิงติ ตามมันหนีจักงวดติปู่ งวดเมื่อกี้มันบ่มาหลายศูนย์ วงไปที่ 05 กับ 07 เลขครูบาบ่โดน เลขติดเพิ่นงวดก่อนกับ 1 2 3 นะปู่เนาะ
แม่น
แต่ว่ามันก็ให้เด่น 3 พอเด่น 3 มาเห็นบ่ ปู่เปิดเด่น 3 ไป คันปู่ไปจับเลขกับปู่น่ะมันจะบ่เข้า ปู่ก็ว่าอยู่
มันบ่เข้า
บัดนี้ก็เจ้าก็มา 3 กันบ่ได้บัดนี้ 3 เนี่ยวันนี้ปู่ว่า 30 มาแฮงงวดที่แล้วแล้วค่ะ ก็เลยเอ้า สรุปแล้วมันอยู่หรือมันจังได๋ หนูว่า ขนาดว่าบ่ซื้อ 30 ยังซื้อนำเพิ่นอยู่เลยค่ะ
ครูบาย่านว่าเก้ามันสิโผล่เดี๋ยวนี้
แม่นบ่ โอ้ มันเป็นหลักแสนนี่ งวดนั้นคือกันกับ 3 หนูยังว่ามั่นใจนำปู่อยู่
บ่ หลักแสนบางทีมันก็มาอยู่เด้อ มันบ่แม่นดับสนิทเด้
งวดนั้นมันก็หลุด แล้วมาเข้ามันบ่ มาเข้าหลักแสน แล้วก็มาหลุดอีกนี่นี่
เออ
สลับ หรือจะมา
เดี๋ยวครูบาว่าย่านมันสิมา
แต่ว่า 7 นี่มาดิ งวดนี้ 7 จะมาแน่นอน เมื่อวานนี่มีอยู่นี่เลขสุดนี่ แต่สิซื้อ 15 17 นี่วะ โอ้ มันเก็บบ่ได้เนาะค่ะ ซื้อ 75 ได้บ่ เขาจังซี่แหมปู่ 75 ได้บ่ค่ะ
75 มันบ่ติดในนี่นะ
บ่ติดในหั่น
เออ มันบ่ติดอยู่นี่
โอ้ ก็บ่ได้
เออ ครูบาสิบ่จับให้หยังวะ เพราะว่าเลขสามตัวนี่ มันนั่น เฮ็ดอะไรมันก็ติดอยู่ในนี่อยู่แล้ว
โอ้
เพราะมัน แม่น มันสิบ่พลาดจักเทื่อนะ เลขสามตัวนี่
ศูนย์ติ
บ่ศูนย์กับเก้า เก้านี่คันบ่อันนั้นก็ฝืนๆ ไว้ในจักหน่อย อย่าไปเฮ็ดว่าเป็นเลขดับดอก
เนาะ ลองมึงก่อนเนาะ
ศูนย์
หนูว่า
ครูบาเลขใส่นี่ 95 กับ 05 เดี๋ยวนี้เลขนะ
โอ้ ใส่ 95 นำติ เป็นตัวรองติ ตัวกันเลยติ ลองไว้
<coughs> 95 นี่ก็เป็นอัน พ.ศ. เกิดของเพิ่นเด้
59 95 ติ แม่น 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 แม่นค่ะ แม่น
ปีเกิดของเพิ่น
เลขดังนี่ มันจะเป็นเลขดังอยู่ปู่ มันจะจ่ายเครื่องแน่นอนเลยหนูว่านะฮะ
แต่ว่ามันย่านมันนั่นจ่ายอันนี้แหละ
นี่แล้วสิจ่ายเครื่องจังซี่ จังซี่เลขมงคลเพิ่น อาด มาเห็นหยัง